สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมีคำกล่าวนะครับสำหรับ นักปราชญ์ผู้รู้ ว่าคนที่อยู่บนเส้นทางแห่งอำนาจนั้นให้พึงระวังช่วงชีวิตของตัวเองเอาไว้2ช่วง ช่วงที่1ก็คือช่วงที่เขาเรียกว่าอาทิตย์กำลังจะอัสดง กำลังอยู่ในช่วงขาลงอยู่ในช่วงบั้นปลายแห่งวงจรอำนาจนี่ตรงนี้ให้ระวังกับอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่อาจจะต้องเปลี่ยนอำนาจหรือว่าผ่องถ่ายอำนาจไปถึงคนที่จะมาสืบทอดอำนาจต่อ นะฮะซึ่งตรงนี้แหละครับประเด็นก็คือว่าเราเห็นบทเรียนมานักต่อนักแล้วสำหรับนักปกครอง สำหรับ นักการเมือง ที่ มีความเก่งกาจได้รับการเคารพยกย่องแต่ ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ หรือว่าชั้นเชิงเหลี่ยมคูทางการเมืองมา สู่ทายาท ที่เป็น ผู้สืบทอดอำนาจทางการเมืองของตัวเองได้นะฮะเรื่องเหล่านี้อาจจะเป็นสัจธรรมนะครับทำให้เราเห็น และก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นในบริบทของสังคมตะวันตกหรือว่าสังคมตะวันออกนะฮะ จักรพรรดิฮ่องเต้ผู้ปกครองที่มีอำนาจมากล้น ถึงวัน ที่ทุกอย่างมันสูญสิ้นสูญสลายไปสิ่งที่ปรากฏขึ้นมา ยกตัวอย่างก็ได้คุณรู้จักจินซีฮ่องเต้ไหม นะเอ่ยชื่อขึ้นมาทุกคนก็รู้จักก็วันที่จินซีฮ่องเต้นะครับ เนี่ยอยากจะเป็นอมตะแต่พลันที่ต้อง ตายไปก็ตามอายุไขปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรคุณรู้ไหมปรากฏว่าศัตรูเนี่ย นะจากที่เคยกลัวหัวหดเนี่ยนะฮะเพราะจินซีฮ่องเต้มีอำนาจขนาดนะฮะเป็นจักรพรรดิ องค์แรกของประเทศจีนเนี่ย โหดเหี้ยมทารุณศัตรูไม่กล้าหือไม่กล้าอือแต่วันที่ตายลงไปเนี่ยปรากฏว่าศัตรูลุกพรึบขึ้นมาทั้งแผ่นดินเลย แล้วปรากฏว่า ผู้ที่เป็น ทายาทหรือว่าลูก ของจินซีฮ่องเต้เองก็แย่งชิงอำนาจเข็นฆ่ากันเอง สุดท้ายราชวงศ์ของจินซีฮ่องเต้ก็ ล่มสลาย ไปในเวลาไม่ช้านานนี่ เอามายกตัวอย่างให้ฟัง นะฮะเพราะเรื่องที่ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นอุทาหรณ์ครับนะฮะมันทำให้เราเนี่ยได้ตระหนักได้รู้ และควรจะต้องตระหนักควรจะต้องรู้โดยเฉพาะคนที่ อยู่ในช่วงวันเวลาช่วงท้ายช่วงบั้นปลายของชีวิตแล้วเนี่ยถ้าคุณยังกระหายอำนาจ ถ้าคุณยังไขว่คว้ายังวิ่งหา อำนาจเนี่ย บางทีดีไม่ดีชีวิตมันอาจจะเป็น ให้บทเรียนกับคุณเองแหละครับ นี่พูดถึงเรื่องสัจธรรมพูดถึงเรื่องความเป็นจริงพูดถึงความเป็นอนิจจังในวงจรอำนาจ ก็มาฉายภาพกลับมาที่บ้านเรานะฮะเมื่อวาน คุณเฉลิมออกมา ก็ต้องบอกว่า ก็ไม่ได้เห็นแกนานแล้วนะ สอบถามจากพี่น้องนักข่าวที่อยู่สายทำเนียบก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณเฉลิมก็นะครับสุขภาพก็นะฮะ ก็ต้องรักษาตัวนะตามอายุไขนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมได้ฟังที่แกพูดเนี่ยก็จะรู้แล้วครับว่า นะฮะ แม้ว่าลีลา คำพูดถ้อยคำความคิดนั้นเนี่ย ก็ยังเป็นเฉลิม นะฮะที่แกก็บอกเองแล้วว่ามาสภาเนี่ยเจอเฉลิมไปทะเลเจอฉลามเนี่ยนะ ก็ยังเป็นสไตล์ของคุณเฉลิมคนที่ชอบก็ชอบคนที่ไม่ชอบก็ อาจจะแบบ นะฮะไม่อยากรับฟังแต่สิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นก็คือว่า ด้วยกำลังด้วยน้ำเสียง นะฮะ มัน อ่อนล้าไปแล้วมันอยู่ในช่วงที่เรียกว่านะฮะ ก็สังขารแหละครับนะ มันก็ต้องร่วงโรยต้องโรยราไปตาม อายุไขตามเหตุตามปัจจัยแห่งชีวิตแต่ใครจะไปนึกครับว่าจะได้เห็นภาพคุณเฉลิมในช่วงบั้นปลายของชีวิตนั้นเนี่ยออกมาพูดอะไรยังไงแบบนี้อีกผมคงไม่ต้องเอารายละเอียดนะครับที่คุณเฉลิมพูดว่าจะอะไรอย่างไรบ้างเนี่ยตลอดเกือบ40นาที ที่มีการไลฟ์สดกันเมื่อวาน มาพูดซ้ำแต่เดี๋ยวจะขยายความให้ได้ฟังในบางประเด็นไม่มีใครนึกหรอกครับท่านผู้ชมครับ ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น มันก็เหมือนไม่มีใครนึกครับว่าตอนที่คุณทักษิณกลับมาตอนนั้นมีข่าวสะพัดนะครับเรื่องดีลลับ แล้วปรากฏว่าทุกคนทุกฝ่าย ต่างพากันหมอบนะฮะไม่มีใครกล้าออกมาหือออกมาอือก็มีแต่พวกเราเนี่ยแหละครับที่กล้าออกมาเปิดประเด็น นะฮะตอบโต้วิพากษ์วิจารณ์กระบวนการ ตั้งแต่คุณทักษิณ ไปอยู่ในชั้น14ได้รับการพักโทษจนมาถึงโดนคดี112นะตอนนั้นก็คิดกันนะว่าสงสัย คงจะเหลืออยู่ เท่านี้แล้วมั้งผมก็เคยลำดับให้ฟังนะครับว่ามีใครบ้างอะไรอย่างไร ที่กล้าออกมาประทะประทัง กับคุณทักษิณ นะฮะคุณวิรังรองคุณจตุพร พี่ต้อยหมอวรงค์อาจารย์อานนท์ก็เหลืออยู่เท่านี้แหละพี่ตั้ม นะครับพิชิตชัยมงคล ขปท.ก็ กลายเป็นคนส่วนน้อยที่แล้วก็เป็นคนส่วนน้อยที่ไม่รู้ว่านะครับ แรงที่สัตว์สู้อยู่แบบนี้มันจะหดมันจะหายไปวันไหน คือสู้กับทั้งสีส้มก็สู้ สู้กับพวกล้มล้างล้มเจ้าก็สู้สู้กับความไม่ถูกไม่ต้องที่ไปเอื้อประโยชน์ใช้ความบิดเบือนทางข้อกฎหมายใช้ความบิดเบือนของหน่วยงานราชการเนี่ยเพื่อเอื้อประโยชน์ของ ให้พรรคให้พวกของตัวเองเราก็สู้ นะครับสู้ไปก็เหลือกำลังน้อยลงน้อยลง มันก็เห็นได้ชัดแหละครับไม่ต้องอื่นไกล ก็พี่ต้อยกับท็อปนิวเริ่มต้นมาด้วยกันสุดท้ายก็ต้องเดินกันคนละทางหลังจากที่ทักษิณชินวัตรกลับมาเห็นไหมครับกำลังที่ยืนหยัดอยู่แบบนี้มันล้ามันอ่อน มันน้อยลงไปเรื่อยๆก็ยังมีแหละครับท่านผู้ชม ที่ยังให้การสนับสนุนพวกเราอยู่เนี่ย ที่ทำให้เราคิดว่า ไม่ใช่คิดว่าไม่อยากจะเลิกนะครับบางทีมันก็เหนื่อยมันก็ล้าคนนะฮะมันก็ล้าเป็นเหนื่อยเป็นแต่เพราะท่านผู้ชมยังให้ กำลังใจยังยืนหยัดยัง ชมยังรับฟังพวกเราอยู่นี่แหละ ทำให้เราต้องตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นสู้อีก ตอนนั้นก็เหมือนกันครับไม่คิดว่า มันจะเหลือใครเพราะทุกคนทุกฝ่ายนะครับนะเหมือนกับยอม สยบให้กับฝ่ายอำนาจในขณะนี้หมดแล้วไม่มีใครกล้ามาหือกล้ามาอือ นะฮะแล้วเราก็ถูกมอง จากฝ่ายอำนาจว่ากลายเป็นศัตรู นะฮะบางคนมาค่อนขอนด้วยซ้ำว่า นะไม่ก้าวข้ามไม่ก้าวพ้น เรื่อง ทักษิณสักทีเนี่ยจะไล่บี้เอาเรื่องเก่ามาพูดเอาเรื่องข้าวมาพูดเอาเรื่อง โบราณค้างเก่าซ้ำๆซากๆเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าวันนี้ครับท่านผู้ชม นี่ใครจะไปนึกใครจะไปฝันครับว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะฮะในวันที่คนที่คุณเฉลิมก็บอกเองนะว่า นะฮะอยู่ตรงนั้นด้วยกันมาเกือบ30 ปีเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจ อ่ะ นี่ครับทางบรรณาธิการของสถาบันทิศทางไทยนะซึ่งตอนนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าข่าวการเมืองเราย้ายมาอยู่ช่อง 30,000 กว่าซับนะ ถ้าท่านผู้ชมเคยดูที่ช่อง ต้องบอกท่านผู้ชมดูช่องนี้ก็คือมาดูช่อง 30,000 ซับแล้ว แต่ต้องบอกเพื่อนๆนะครับหรือว่ากวนเนี่ยนะกลุ่มของท่านผู้ชมเนี่ยที่ยังไม่รู้เนี่ยว่าให้ย้ายนะครับจากช่อง 1,500,000 ซับมาดูช่องการเมืองทิศทางไทยที่ 30,000 ซับนะฮะ นี่เนี่ยทางบรรณาธิการก็ไปจับประเด็นมาให้ได้นะครับเดี๋ยวผมลำดับให้ฟังแล้วกันนะฮะทบทวนกันสักหน่อยอันที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกเนี่ยคุณเฉลิมก็บอกแบบนี้นะครับผมไม่กลัวคุณ นะฮะ คือไม่กลัวคุณเฉลิมไม่ได้บอกว่าไม่กลัวใครอะ แต่แกพูดมาเราก็รู้ว่าแกหมายถึงใครว่ามีผู้ใหญ่ในพรรคไม่พอใจ ผมไปทำผิดอะไรร้ายแรงหรือถึงไม่พอใจหรือไม่ได้ดังใจนะฮะติดต่อให้ผมไปที่พรรคพบหัวหน้าพรรค ถ้ากลัวก็คงไม่ออกมาพูดแต่ที่พูดนี่ไม่กลัวนี่นะ นี่เฉลิมสไตล์เลยล่ะ ประเด็นที่สอง นี่แกท้าให้ขับออก ไม่ขับก็โหวตสวนแน่ นะท้าให้เพื่อไทยไล่ผมออกจากพรรคเร็วๆเลย การเมืองในสภาจะได้สนุก แกบอกว่าแกไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ได้ทุจริตอะไรแค่ไปเยี่ยมบิ๊กแจ๊สเพราะคนรู้จักกัน แล้วก็ย้ำด้วยซ้ำว่า20 ปีที่อยู่แต่เพื่อไทยเนี่ยมันไม่เคยเอาเงินพรรคบาทเดียวเนี่ยนะไปหาเสียง เนี่ยถ้าไปดูไดเรกแกก็บอกด้วยซ้ำว่า ไม่ต้องจัดคนไม่ต้องขนมา ถ้าเฉลิมไปเนี่ย คนมาแน่นอยู่แล้ว ถ้าขนมาคนมันจะยิ่งแน่นนี่แกบอกแบบนี้นี่นะเนี่ยสไตล์เฉลิม อ่ะ นั่นประเด็นที่2ประเด็นที่3ครับไม่รู้แล้วครับหมายถึงใครแต่เขาบอกว่านี่ ไม่เชื่อไอ้พวกชอบนอนโรงพยาบาลออกมาบอกซิว่าไม่จริง หรืออยากให้สนุกมาดีเบตกัน จากอยากจะเอาพวกเบอร์บิ๊กบิ๊กมาพวกนอนโรงพยาบาลมาดีเบตกันสัก2 ชั่วโมง เพื่อหยุดประเทศมาพูดความจริงกันตั้งแต่หลัง 2516 ผมชั่วยังไงคุณเป็นยังไง นี่ เอาละครับแกไม่ได้พูดว่าหมายถึงใครนะครับ แต่ดูแล้วถ้าทางจะไม่รู้ละใครที่เคยป่วยใครที่เคยนอนโรงพยาบาล ก็อาจจะต้องสะดุ้งอ่ะ นี่ อันนี้แรงนะครับท่านผู้ชม แรงนะครับแถมก็ยังบอกอีกด้วยซ้ำนะตอนหลังว่าเมื่อก่อนก็พูดกันดีนะตอนอยู่ต่างประเทศเนี่ยพอกลับมาประเทศไทยนี่แหละไม่ได้พูดกัน ก็บอกว่าเขาป่วยก็ไปถามเขาดู นี่คุณเฉลิมบอกแบบนี้เลย อ่ะประเด็นที่4ครับเนี่ยนะ ถ้าที่ผมในสภาเปลี่ยน 1,000,000% ผมไม่เอาพรรคเพื่อไทยอายุเยอะแล้วไม่เคยชั่วไม่เคยทุจริตไม่เคยสร้างตัวเองให้ร่ำรวยทางการเมือง โอ้โหแต่นี่แรง แต่เคยสร้างมนุษย์บางคนจากไม่มีอะไรจนร่ำรวยแล้วก็ร่ำรวย โอ้โห อ่ะประเด็นที่5ครับนี่ แม้กระทั่งชื่อตอนนี้อันนี้นักข่าวไปถาม นะฮะ พูดเรื่องป่วยอีก ต้องใจเย็นๆนะถ้าเฉลิมออกมาแล้วต้องน็อก รออภิปรายในสภา เฉลิมตรงไปตรงมา ไม่ใช่คนที่ไม่ป่วยแล้วบอกว่าแกล้งป่วย ฟังแล้วเป็นไงแต่กองฟังแล้วเป็นไง สำหรับทักษิณตอนนี้แม้กระทั่งชื่อเนี่ยยังไม่อยากได้ยิน นะฮะพูดเพราะสนอหูเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันจริงทั้งหมดหรือเปล่า นี่นะครับเอา นะฮะ ก็พูดเรื่องอดีตแหละครับนะฮะท่านผู้ชมก็ไปดูในคลิปของ พี่ต้อยสนธิยานเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วกัน เพราะพี่ต้อยสนธิยานเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยคุณเฉลิมยังไม่ออกมาพูดอะไรเลยนะ แค่ออกมาบอกว่าอาจจะไป จากเพื่อไทยตามคุณวันไป หลังจากที่คุณวันมีประเด็น กับบิ๊กบิ๊กหรือว่าบรรดาผู้บริหารพรรคชุดใหม่ นะฮะ แต่พี่ต้อยเป็นคนบอกเองแล้วครับว่าให้ระวัง ให้ดูเอาไว้ ว่าเฉลิมกับทักษิณเนี่ย มารูปนี้แล้วเนี่ย มันต้องแหลกกันไปข้างหนึ่ง และนี่แหละครับนะฮะคือคุณเฉลิมกับคุณทักษิณเนี่ยมีอะไร ลึกซึ้งอะไรกันอย่างไรเนี่ยไปดูในคลิปนั้นท่านผู้ชมจะรู้นะฮะ นี่บอกรายละเอียดเลยตอนอยู่ต่างประเทศคุยกันตลอดนะครับดูแลคดีให้7คดีด้วยซ้ำนะ กลับมาไม่คุยป่วยไม่ใช่เหรอ นี่เอาจะเปิดใจเคลียร์ไหมบอกไม่มีเคลียร์ใจเพราะประตูเขาปิดอยู่แล้ว ส่วนเฉลิมเองก็ไม่อยากจะเดินเข้าไปเปิดเรื่องบุญคุณนั้นฟ้าดินรู้ใครมีบุญคุณกับใคร นี่เอาไม้พอนะครับสรุปมาให้เป็นประเด็น ของ บรรณาธิการ The Truth เนี่ยเขาสรุปมาให้ฟัง โอ้ยต้องบอกว่านี่แหละครับท่านผู้ชม นะใครจะไปนึกใครจะไปฝันครับนะฮะคือเห็นหน้าพี่เอ๋สมชายเห็นหน้า คุณหมอวรงค์เห็นหน้าอาจารย์อานนท์เห็นหน้าตั้มพิชิตเนี่ย ท่านผู้ชมก็บอกว่าโอ้ยกลุ่มนี้เขา นะเป็นโจทย์ กับคุณทักษิณอยู่แล้ว เนี่ย แม้แต่ใครจะไปนึกล่ะครับว่าคนอย่างคุณเฉลิมนะฮะคุณเฉลิมบอกเองนะ 30-40 ปีอยู่ตรงนั้นกันมาเนี่ยนะฮะ จะมีวันนี้เกิดขึ้นได้ และเชื่อแหละครับท่านผู้ชมหลังจากนี้นับจากนี้อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชนะฮะดูว่าตอนนี้ อ่อนแรงจะโรยร้าลงไปนะสำหรับเฉลิมอยู่บำรุง แต่เชื่อได้เลยครับว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน นะฮะและจริงๆก็ต้องบอกแล้วครับว่าถ้าไปดูกันอีกนั้นเนี่ย นะสองคนนี้เขาก็มีนะครับเรื่องที่อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ สารสัมพันธ์กันนะเกื้อกูลกันกับมีเรื่องที่เป็นเขาเรียกว่าเรื่องค้างเก่าต่อกัน มากมายก่ายกองนะฮะอ้าว ถึงต้องมาที่บอกแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมว่าวันหนึ่งนั้นเนี่ย ใครไปเชื่อใครจะไปนึกอย่างที่ผมบอกแล้วครับวันที่เราลุกขึ้นมานะฮะตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์ กระบวนการการช่วยเหลือคุณทักษิณให้ไม่ได้ติดคุกจริงแม้กระทั่ง คืนเดียวเนี่ยในเรือนจำเนี่ยเราไม่คิดว่าจะมีใคร ยืนอยู่ตรงนั้นกับเรา นะฮะอีกฝั่งหนึ่งถ้าท่านผู้ชมเห็นในปกท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วล่ะครับนะฮะนี่ผมยกตัวอย่างมาแค่บางท่านเท่านั้นเองนะฮะพี่เอ๋สมชายสุดท้ายวันนี้ก็เพิ่งไปยื่นปิดคดีของคุณเศรษฐา นะฮะตอนนี้มองข้ามเรื่องคุณเศรษฐาไปได้เลย นะฮะเพราะมารูปนี้แล้วเนี่ยนะคุณเฉลิมเนี่ยไม่ได้ให้ราคาคุณเศรษฐาเลยด้วยซ้ำนะ ฮะขนาดเบอร์รอง ต่อจากคุณทักษิณอย่างคุณภูมิธรรมคุณเฉลิมยังไม่ให้ราคาเลย บอกว่าไม่ต้องมาคุย เอาคนอื่นมาดีเบตกับตัวเองดีกว่า นี่ นะฮะคือไม่ได้อยู่ในสายตานะครับคุณเศรษฐาคุณภูมิธรรมเนี่ยคุณเฉลิมไม่ได้ให้ราคาอะไรยังไงเลย ก็เราก็มองนะครับว่านี่นะฮะ คุณหมอวรงค์อาจารย์อานนท์ นะฮะ คุณจตุพร นี่ซึ่งคุณจตุพร ก็ตื้นลึกหนาบางนี่ก็เยอะนะสมัยที่ยังเป็นแกนนำม็อบนปช.อยู่เนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวมาว่าฝั่งนี้ก่อนนะครับ คุณ หมอวรงค์ อาจารย์อานนท์ ตั้มพิชิต นี่นะพี่เอสว อดีตสว นี่ก็ยังเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับเรื่องของการ ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณี นะครับคุณทักษิณไม่ติดคุกจริงและก็กรณีพักโทษ แบบพิเศษ นี่ แล้วก็มองแหละครับพวกนี้ก็ ก็เป็นไม่ตั้งแง่กับคุณทักษิณอยู่แล้วเนี่ยอ่ะแต่มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่เอาผมลำดับให้ดูนะฮะนี่เอามาตั้งแต่คุณจตุพรก่อนไล่เรียงกันมานะฮะ คุณจตุพร ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับท่านผู้ชมรู้ดีอยู่แล้ว มาคุณหญิงสุดารัตน์ เห็นไหมฮะนี่คนเคยทำงานกับคุณทักษิณทั้งนั้นนะเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์ตอนนี้นะผีไม่เผาเงาไม่เหยียบอะ ไม่ต้องดูตัวอย่างอะไรยังไงอื่นไกลอะนะฮะให้ไปร่วม กับรัฐบาลเนี่ยมีอยู่ 6-7 เสียงเนี่ย เขายังไม่ให้เข้าไปร่วมเลย นะฮะตอนนี้คุณหญิงสุดารัตน์ก็นะฮะเหมือนกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะว่าอีกด้านหนึ่งแกก็มีแนวทางจะไปปฏิสัมพันธ์กับฝั่งก้าวไกล นี่ นะฮะ แต่ก็ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วครับว่า สำหรับทักษิณกับสุดารัตน์จริงๆสองคนนี้เคย ร่วม หัวจมท้ายมาตอนที่คุณทักษิณ เริ่มเดินก้าวแรกๆบนเส้นทางทางการเมืองนะโดยการเชื้อเชิญของพลตรีจำลองศรีเมือง แหมถ้าวันสองวันนี้พลตรีจำลอง นะครับ ออกมาพูดบ้างก็ดีนะ วันนี้มาผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันแล้วคุณจตุพรนี่อีกคนหนึ่ง นะฮะเคยร่วมต่อสู้ นะครับ เป็นไม้เป็นมือให้กับคุณทักษิณสมัย พรรค สมัยต้องบอกว่าสมัย คนเสื้อแดงเคลื่อนไหว ลงถนนครั้งใหญ่ปี52ปี53นะฮะ โดนคดีวันนั้นเจอกับผมที่ศาลก็นะโอ้โหไม่รู้กี่คดีรกรุงรังไปหมดตอนนี้ วันนี้ก็ ลุกขึ้นมายืน แล้วระวังคุณสุดารัตน์คุณจตุพรเนี่ยจะ ตื้นลึกหนาบางนี่จะไม่รู้ครับ นะฮะ บางทีแต่อย่างว่าแหละครับบ้านเราเนี่ย นะฮะ มันไม่ใช่จะ แบบคนที่เคยอยู่ด้วยกันเนี่ยจะมานะฮะ ฟาดฟันกันให้ หมดเปลือกบางทีมันก็อย่างว่าแหละครับนะ ก็เลยก็ยังไว้ไมตรีกันอยู่บ้างแต่มันจะขนาดไหนมันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งอะ ว่ามันขนาดไหนด้วยเหมือนกัน นอกเหนือจากนั้นนะครับนี่นะลำดับไปเห็น ก็มีคนอย่าง นี่ ฝั่งหนึ่งมีอาจารย์อานนท์อีกฝั่งหนึ่งผมก็ยกตัวอย่างอย่างนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ยคนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ทักษิณมาโดยตลอดเหมือนกัน นะฮะแม้ว่าในสมัยหนึ่งนั้นเนี่ยนะฮะ ตอนที่คุณทักษิณนะฮะ มีความเกี่ยวข้องพัวพันกับกลุ่มเสื้อแดงที่มีความคิดล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นะฮะ คุณสมศักดิ์เอง ก็เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณรุนแรง ตอนนี้คุณทักษิณบอกว่าตัวเองเปลี่ยนแล้ว กลับมาจงรักภักดีแล้ว นะฮะแต่คุณสมศักดิ์ยังเหมือนเดิมนะฮะซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงตัวปลอม นะฮะเพราะไปอยู่กับฝั่งล้มล้างอ่ะ ฝั่งส้มอ่ะ นะฮะ เนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการที่จะ ปั่นข่าวสร้างข่าวซึ่ง บางเรื่องก็ ไม่มีมูลความจริง นะฮะ เช่นเรื่อง สนามม้านางเลิ้งแบบนี้เนี่ยอันนี้ข่าวเท็จข่าวมั่ว ไปปั่น ว่าจะเอาที่ไปสร้างคอมเพล็กซ์ แบบนี้นะฮะนี่ก็มาจากต้นตอนายสมศักดิ์เจียมจิรสกุล ก็เป็นอีกหนึ่งที่ออกมาเป็นตัวตั้งตัวตี ในการ วิพากษ์วิจารณ์หรือเป็นศัตรูกับคุณทักษิณ นะฮะ แม้ว่าจะอยู่ ฝากฝั่งที่เคยถูกมองว่า เคลื่อนไหวนะครับเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับกระทบกระทั่งกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาในอดีตก็ตาม นี่นะฮะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็เลยลำดับให้เห็น วันนี้มาลำดับให้เห็นว่าใครจะไปนึกใครจะไปฝันนะครับว่า ล่าสุดนั้นมีเฉลิมอยู่บำรุง คนที่ไม่อยู่ในสารระบบเลย นะฮะแล้วเรื่องก็ไม่ควรจะเป็นเรื่องด้วยซ้ำเรื่องที่ทำให้คุณเฉลิมมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ไม่ควรจะเป็นประเด็นไม่ควรจะเป็นเรื่องด้วยซ้ำ นะฮะ ถ้าเป็นคนที่มีความสามารถในการก็เรียกว่า management ในการบริหารจัดการเนี่ยเรื่องนี้จะไม่เป็นประเด็นจะไม่เป็นเรื่อง จะไม่กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าหาเหาใส่หัวตัวเอง นะฮะแต่ปรากฏว่าเรื่องมันเป็นไปแล้วไง แล้วดูท่าทางแล้วดูเหมือนกับจะเป็นเรื่องที่มันผ่านพ้นจุดที่จะพูดคุยหรือว่าประนีประนอมกันไปแล้วด้วย ระหว่างตระกูลอยู่บำรุงกับตระกูลชินวัตรไม่งั้นเฉลิมไม่มาขนาดนี้หรอกครับเพราะตื้นลึกหนาบางมันรู้กันอยู่ว่าอะไรเป็นอะไร ใครเป็นใครไผเป็นไผใครเคยทำอะไร นะฮะต่างฝ่ายต่างกุมความลับของแต่ละฝ่ายแต่ละคนเอาไว้ ในระดับที่ถ้าเปิดถ้าปล่อยออกมาก็อาจจะมีฮือฮาหรือว่าเกิดเป็นข่าวระดับสึนามิแต่นั่นแหละครับมันล่วงเลยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร นี่ สรุปทั้งหมดทั้งมวลก็สัมพันธ์กันแล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยนะ การกลับมาของคุณทักษิณเที่ยวนี้ นะดูเหมือนกับสิ่งที่จะสะท้อนออกมานะครับผ่านโดยพฤตินัยเนี่ยมันทำให้เห็นว่าเอ๊ะบารมีคุณทักษิณมันยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า กับประเด็นณขณะนี้ก็คือว่าการผ่องถ่ายอำนาจ สร้างทายาททางการเมืองจากคุณทักษิณไปให้คุณอุ๊งอิ๊ง นะฮะมันจะยังทำให้การกุมสภาพไม่ว่าจะเป็นของตระกูลชินวัตรหรือบ้านจันทร์ส่องหล้าทั้งในพรรคเพื่อไทยเองหรือจะขยายปีกไปแผ่ ครอบคลุมถึงองคาพยพอื่นๆมันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน ในเมื่อคนที่เคยร่วมหัวจมท้ายมากับคุณทักษิณอย่างคุณเฉลิม นะฮะ รู้ตื้นลึกหนาบางกันหมดรู้ไส้รู้พุง วันนี้ออกมาประกาศตัวประกาศตนยืนอยู่ตรงข้ามกับคุณทักษิณก็สรุปได้คำเดียวแล้วครับเมื่ออำนาจมันอยู่ในช่วงบั้นปลายของวงจร นะฮะคนที่อยู่ในอำนาจอาจจะคิดว่าตัวเอง อาจจะเหมือน พระอาทิตย์ที่กำลังจะรอวัน ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะแต่จริงๆหารู้ไหมว่า มันอาจจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกก็ได้นะอาทิตย์จะอัสดง และก็อย่างที่บอกครับ นะสิ่งที่เห็นนั้นเนี่ยนะเมื่อคุณมีอำนาจคนเขาอาจจะหวาดกลัวก็อาจจะก้มหัว ไม่อยากจะมาลุกขึ้นสู้ไม่อยากจะหือไม่อยากจะอือ แต่เมื่ออำนาจคุณหมดคนที่ บุญคุณต้องทดแทนความแค้นต้องชำระนั้นมันก็จะผุดจะโผล่ขึ้นมา วันนี้ ดูแล้วอาการน่าเป็นห่วงครับสำหรับพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรดูท่าทาง คนที่เขาเรียกกันว่าศัตรูนั้นจะโผล่พรึบขึ้นมาเต็ม แผ่นดินแล้วครับขอบคุณครับ